นะ
เออ กั้นดีๆ ไหลเข้าบ้านหั่น
เพราะว่าบางคนอันนี้แม่ให้ร้องหมดแล้ว อย่างวันตากผ้าน้อยก็แม่ก็
เสื้อสวย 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 คุณยายได้ใส่แทนลูกสาวอยู่เมืองไทยแล้วนะคะ ลูกสาวนี่ติดูเบิ่งแน่นเบิดเลย ต้องไปหาเสื้อใหม่กับตัวใหญ่ๆ เลยเนี่ย <laughs> กินข้าวอิ่มยัง กินข้าวแล้วติ
เขาคือแกกันจังนางเลย ไอ้งูใหญ่น่ะ ไอ้ โอ้ย ก็บ่ค่อย
เขาสั่งปิดแล้วบอกว่าบ่ให้เข้าไปขออีกอะ สกปรกกันทิ้งเรี่ยราดขวดของ
บ่ มองหันดอก ไอ้หยังอะ เข็กน้อยน่ะ ไอ้โต ไอ้งูใหญ่ก็มานำพญานาคน่ะ แต่ว่าเพิ่นคือแคบ เพิ่นคือแคบ ก็คืออันเดียวอย่างเดียวนะ แคบเป็นหินอยู่นะ
อันนะ อันข่าวบอกว่าบ่ เอ้ย สกปรกกัน บ่สะอาดกัน เข้าไปกัน ใส่เซ่นไหว้ทิ้งของไว้ เห็นมื้อเมื่อวานว่าเขาสั่งปิด
ไปเบิดขอประชุมเบิดข้างแจ้งเขาปิดเลย
เขาสั่งปิดแล้วเด้
บ่ปิดละ บางเรื่องนี่คุณพี่โลกก็ได้ขอนแก่น
บ่องสิอยากขึ้นไปติ
หืม
บ่องสิอยากขึ้นไปติ
เอ้า มันก็อยู่ใกล้ๆ นี่เด้ ถ้าคือของในก็แม่ก็อีไปอะเนาะ เพิ่นก็บ่ต้องลงไปล่างก็ได้ เอาข้างถนนก็ได้ ข้างถนนก็ได้ ถ้าเฮา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ ถ้าฝนบ่ตกนี่ ถ้าฝนบ่ตกนี่ เดี๋ยวนี้มันเป็นทางหมดแล้ว
ก็ส่วนน้าลอยหั้นว่าไปอะ
น้าลอยกำลังรักษาโต
อ่ะ บ่สบาย
เป็นโรคอะหยังก็บ่รู้
อ้าว
แอนพาตัวอยู่น่ะ ลูกสาวเพิ่นนะ มันบ่มีแอนนะ
งั้นก็ชวนลูกชายเบิ่ง ผู้ดวงดีอะ พูดดีๆ อยากไปก็ลองบอกเบิ่ง กันว่า
ไปก็ได้ ดังโตน่ะ มันนำพญานาคอะ ไอ้ ลองอธิษฐานเบิ่ง อธิษฐานแล้วก็คือมาทางบ้านเฮา อยู่บ้านเฮาเลย อยู่ขอคอย เดี๋ยว เข็กน้อย เข็กน้อย
แม่น เห็นอยู่ เห็นอยู่ บ่ไกลบ้านเฮา
บ่
แต่ก็บุญบารมี ของแบบนี้บุญบารมีวาสนา บุญเสมอเพิ่นก็ได้รับของเพิ่นหั้นน่ะ เออ
โอ้ย แม่ว่าอีบอกโตอยู่บ่ อีบอกอีจ๋าอธิษฐานบ่วะ อธิษฐานว่าให้แม่นางธรณีเปิดให้ แล้วทีนี้เฮาเป็นคนบ้านนี้ มีแต่บ้านอื่นอย่างพิโลก ขอนแก่น แล้วก็ไอ้ทางไปบ้านอีน้อง
มันบ่ได้กันทุกคน คนในบ้านอาจสิบ่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นศีลบุญเพิ่น บุญของกัน
ได้แต่คนทางไกล
แม่น เพิ่นนะ เพิ่นเป็นบุญศิษย์บุญหาบุญของเก่ากัน ยาย
ก็หั้นนะ รู้ ลองอธิษฐานเบิ่ง เพราะว่าโตคิดดีทำดี ทำดีมาตั้งแต่น้อยจนกระทั่งใหญ่ อันคือลูกแม่เนี่ย โตเนี่ย 50 กว่าคน
สาธุ สาธุ
เวลายามนอนนึกถึงมาหา ทำแบบใดจั่งใด ขอให้เปิดคลิปเปิดทาง เพราะว่าสงกรานต์ก็ให้บอกชื่อนามสกุล เข้าใจบ่ มาอยู่เมืองนอกได้ก็ มาเจ็บมาป่วยอย่างเฮา เฮาก็เว้าไปให้เบิดทุกอย่าง อย่างเพิ่นคือเว้ามา มีแม่อยู่ผู้เดียว ก็อยากไปหาแม่ อยากไปอยู่กับแม่ เงินคำก็บ่พร้อม อิหยังเฮาก็เว้าไป ทีนี้บะบุญก็เป็นไข้ คันถ้าถูกรางวัลที่ 1 หรือที่ 2 กลับมาก็ได้ หรือว่าอีหั่น โตก็เว้าเอาความดี โอ้ ขนคิงลุก โอ้ ขนหัวลุก นะ
ขนหัวอยู่ใด ขนหัวอยู่ใด ขนหัวลุก
เอาหนังมัน เอา มันก็มีห่มก็น่ะ
คักหลายแม่ เออ
เอาของไปแค่ไปนั่นน่ะ เอาไปแหละ มันก็เจ้งกู
เทแล้ว อือฮึ แล้วกินข้าวกับหยัง
มื้อนี้แม่ลูกไผ่ต้มจืด เอาแม่ซื้อของไก่เห็นมันมาวันนี้ มีบักฟักที่ไว้แหละ ไอ้น้องเอาไปนะ ฟักอันที่บักฟักหอมก็บ่หอมแท้
เอาเขาออกมาติ จังนั้นต้มจืดให้กินนะ
ก็เขามาเอาของไป เพราะว่าปลูกให้อันบักท็อปมันปลูกให้ห้างเขาใช้มันมาซื้อของ มันมาปลูกผักใส่เขาซื้อห้างเขานะ แล้วเราไปถึงฮะ น้ำ แม่อยากคล้ายๆ ว่าอยากกิน แม่ก็บ่อยากต้มมาเอง มันกลับว่ามันคาว เอาไปต้มให้แม่กินน่ะ บักฟักน่ะ ต้มอะไรแม่อะกะ นะ แม่ซื้อโครงไก่ไว้โครงนึงน่ะ โอ้โห แม่กินโครงไก่ เอ้า มันก็ยากไปจังเด็กวะ แม่ซื้อโครงไก่ 15 บาท ขนาดแต่ก่อนแม่ซื้อเลี้ยงเด็กน้อย มึงเลี้ยงหมูกับป้ามึงกว่า มึงก็โครงละ 5 บาท 6 บาทเลยนะ อันนี้ก็ 15 บาทวะ ไปต้ม แล้วก็ให้ลูกน้องมันเอามาส่ง กินแล้ว กินมันยังไงแล้วแม่ อีปุ๋ยมันเอา เนี่ย มันปีน มันเห็นรถเนี่ย มันมาปีนน้ำตก แล้วทีนี้มันรับใจ ผักขี้กา แม่อีปุ๋ยนะ อีปุ๋ยมาเอิ้นเก่ง เก่งกำลังว่าสิใส่เสื้อตัวนี้น่ะ ออกจากห้องน้ำน้อยก็ได้ก็ บ่ได้ออกจากห้องน้ำมามื้อนึงนะ อย่าหาเสื้อนุ่งก่อนเฮ็ดหยัง ปุ๋ยเอาลาบเนื้อมาให้น่ะ โอ้ย ลาบเนื้อยายบ่กินหรอก ลาบนั่นน่ะ ยายคันคอ แต่บ่แม่น ยายย่างแล้ว ย่างแล้วก็ซอยบางๆ ลาบขี้กา แต่ต้องบ่ฝากกินควายนะ ก็กินบ่เบิดดอกนะ กินต้มจืดพร้อมนะ
ยังไม่หยุ่มมื้ออื่นอีกเทื่อนึง
ย่างก็บ่แข็ง บ่ย่างแข็งแล้วเขาก็ซอยบางๆ บาง แล้วซอยผักขี้กาใส่ ไปบ่ว่างจังเจ้ ปุ๋ย มัน ตั้งยัง
นั่นเนี่ย
บ่ถึงทุ่มเดียว 6 โมงกว่า แล้วก็กินต้มจืดลูกไผ่
พอดีเข้ากันแล้ว ลาบขี้กาหมูเนื้อ แล้วก็ต้มจืดใส่กัน พอดีเข้ากัน ข้าวเจ้าข้าวเหนียวล่ะ
บ่ใช่ว่าอย่างเดียวเด้อ ซื้อเห็ดอีก 10 บาทเด้อ อันเห็ดฟางนะ หมกใส่ใบอีตู่ หมกใส่หอม แล้วก็ใส่ใบผักชีซอยแม่ เก็บมาแล้วแม่ แม่นะที่แม่เฮ็ดนี่นะ เออ แล้วก็ซอยตะไคร้ใส่ พริกบ่ใส่
ช่วงนี้กินดีอยู่
สองสามใบ โอ้ กินหมดเลย ตอนนี้น่ะ เห็ดนะ
ช่วงนี้เจริญอาหารอยู่ ยายกินดีอยู่
โอ้ ยายก็เฮ็ดกินเอาเองที่น่ะ มันบ่ทันอยากแกงแม่ยำซื่อๆ
ยา ถ้าไปเป็นต้มจืดไทยๆ จั่งซั้นเขาก็เฮ็ดแซ่บติล่ะ เออ เพราะมันเป็นอาหารทางสายเขา <laughs> เออ กระเทียมหอม กระเทียมเจียวหอมๆ เดี๋ยวว่า เพราะว่าเขาทำมาสไตล์ไทย ถ้าไทย สไตล์ลาวก็ใส่ลูกสะใภ้บ่ได้
ก็เอามาเข้าแล้ว
เอาไว้ให้ซดซ้ำได้เนาะ
ตรงกับมื้อเช้ากับมื้อแลงนี่อีก
เออ อันนั้นสด ฮ้อนๆ
เอามาส่ง มันคือแม่แท้ คือแม่ไอ้ปุ๋ย เออ แค่นี้อันน้องสาวคุณแท้ มีกระผัก เออ ซื้อไก่ให้กินแค่ยังวะ วางไปขายใหม่นะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ขายใหม่ มันบ่พอเลี้ยง เออ เอาไก่มาให้ขายนั่นค่ะ กบจ้ะ
แบ่งกันไป ก็ม่วน พอได้แก้ง่วงแก้เหงาหน้าบ้านนะทุกคน บ้านนอกอยู่ ก็ยังได้แลกกันกินอยู่